สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ 9 เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงเช้าก็จะมีข่าวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะคะ แต่ว่าจากข่าวที่ประกาศไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้กระทบกับกราฟเท่าไหร่นะคะ ส่วนข่าวไฮไลท์สำคัญเลยนะคะของวันนี้นะคะ จะอยู่ที่เวลา 3 ทุ่มนะคะ จะมีการแถลงการนโยบายทางด้านการเงินจากธนาคารกลางแคนาดานะคะ แล้วก็มีการตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาอ่านคาดการณ์ให้ฟังเนาะ อันนี้ก็คือข่าวสำคัญไฮไลท์สำคัญสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็ตอน 3 ทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศต่อตัวเลข Crude Oil Inventory นะคะ ก็คือสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะคะ ของอเมริกาคาดการณ์ไว้อยู่ที่ติดลบ 3.3M นะคะสำหรับใครเทรดน้ำมันนะคะ ต้องให้ความสำคัญกับข่าวนี้ด้วยนะคะสำหรับข่าวตามตารางเนี่ยจะมีเพียงแค่นี้นะคะ ไฮไลท์ก็คืออยู่ที่ 3 ทุ่มเนาะ ส่วนวันนี้นะคะมิวก็เอาบทวิเคราะห์มาอ่านสรุปให้ฟังนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบทวิเคราะห์ ลงทุนอย่างไรเมื่อ Fed เริ่มส่งสัญญาณถอนสภาพคล่องนะคะ เขียนโดยคุณสิริพรสุวรรณการนะคะ ก็เป็นคอลัมน์ส่องโลกสู่การลงทุนเนาะ ก็บทวิเคราะห์ค่อนข้างยาวนะคะ โดยสรุปนะคะเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะออกมาสื่อสารอย่างสม่ำเสมอว่าจะคงอัตรานโยบายผ่อนคลายต่อเนื่องทั้งการเข้าซื้อสินทรัพย์และคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับปัจจุบันก็คือ 0 จนถึง 0.25% นะคะ จนกว่าจะบรรลุเป้าหมายทางด้านการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ทั่วถึง การจ้างงานที่กลับมาเท่าช่วงก่อนวิกฤตและเงินเฟ้อกลับมาที่ระดับ 2% ได้อย่างยั่งยืนนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะกล่าวมาอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าเวลานี้นักวิเคราะห์หรือนักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักเนี่ยเริ่มออกมาคาดการณ์แล้วนะคะว่าเฟดเนี่ยจะเริ่มถอนสภาพคล่องในปีนี้นะคะ ก็ที่คาดการณ์ว่าเฟดน่าจะเริ่มถอนสภาพคล่องในปีนี้นะคะ ก็คือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะ ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นนะคะ ทั้งตัวเลข PMI เนาะ PMI เนี่ยก็สะท้อนการขยายตัวอย่างแข็งแกร่งทั้งด้านการผลิตแล้วก็ด้านการบริการนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ย การจ้างงานก็เริ่มทยอยฟื้นตัวขึ้นดีขึ้นด้วยนะคะ เงินเฟ้อเนี่ยก็เริ่มปรับขึ้นนะคะ ก็เป็นผลมาจากฐานที่ต่ำของปีที่แล้วเนาะ แล้วก็การขาดวัตถุดิบแล้วก็กำลังซื้อที่เริ่มกลับมานะคะ ก็เลยทำให้นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยพร้อมใจกันปรับเพิ่มประมาณการของ GDP ปีนี้นะคะ ที่คาดว่าจะโตเนี่ย 4% เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 6.5% นะคะ แล้วก็มองว่าเศรษฐกิจฟื้นตัวดีอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นสัญญาณที่เฟดเนี่ยเริ่มจะถอนสภาพคล่องแล้วนะคะก็ยังมีสัญญาณอีก 3 ข้อนะคะที่นักเศรษฐศาสตร์เขามองไว้นะก็คือที่มองว่าเฟดเริ่มถอนสภาพคล่องนะข้อแรกก็คือบันทึกการประชุมเฟดในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะระบุว่าคณะกรรมการจะเริ่มหารือเรื่องการปรับลดวงเงินสินทรัพย์ในการประชุมครั้งถัดไปนะคะข้อที่ 2 ก็คือเฟดเนี่ยเริ่มถอนสภาพคล่องจากตลาดการเงินผ่านการทำ reverse repo นะคะหรือว่าการขายพันธบัตรรัฐบาลเพื่อดึงเงินออกจากระบบนะคะรวมมูลค่ากว่า 1.85 แสนล้านดอลลาร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นมูลค่าที่สูงสุดในประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือเฟดนะคะเริ่มปรับเพดานวงเงินที่สถาบันการเงินสามารถฝากไว้ที่ธนาคารกลางจาก 30,000 ล้านดอลลาร์เป็น 80,000 ล้านนะคะอันนี้ก็คือเป็น 3 ข้อที่เฟดทำแล้วนะคะคือเริ่มถอนสภาพคล่องแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเฟดจะถอนสภาพคล่องนะคะก็จริงๆเขาก็มองว่าถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มการประชุมแล้วก็จะถอนเริ่มดำเนินการในการประชุมครั้งถัดไปนะก็มองว่าตลาดการเงินเนี่ยน่าจะไม่เคลื่อนไหวผันผวนเหมือนปี 2013 เนาะแล้วก็เพราะว่าตลาดเนี่ยเริ่มรับรู้ข่าวมาแล้วนะคะตอนนี้ตลาดเริ่มรับรู้ข่าวมาแล้ว 3 ข้อที่เฟดทำไปแล้วนะว่าเริ่มถอนสภาพคล่องนะสำหรับในแง่การลงทุนกลยุทธ์การลงทุนนะคะคุณสิริพรเนี่ยเขาก็ให้ไว้3ข้อเนาะข้อแรกก็คือลดสัดส่วนการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะคะเนื่องจากบอนด์ยิวเนี่ยมีทิศทางเป็นขาขึ้นส่งผลลบต่อราคาและผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะไม่สามารถชดเชยราคาที่ปรับลงได้ข้อที่2นะคะก็คือเพิ่มเงินลงทุนให้หุ้นกลุ่มการเงินที่รับผลประโยชน์จากเศรษฐกิจฟื้นตัวแล้วก็บอนด์ยิวเป็นขาขึ้นด้วยนะคะส่วนข้อที่3ก็คือเป็นการกระจายการลงทุนใน hedge fund ที่มีกลยุทธ์การขาย short ดัชนีเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตโดยรวมนะคะและหัวใจสำคัญที่สุดก็คือการกระจายความเสี่ยงทั้งแง่สินทรัพย์ ลงทุนและช่วงเวลาที่เข้าลงทุนนะคะอันนี้ก็คือเป็นบทวิเคราะห์มานะคะก็เผื่อนักลงทุนท่านใดนำไปปรับใช้เนาะแล้วก็นอกจากเฟดนะคะก็ยังมีธนาคารหลายๆธนาคารนะคะที่เริ่มถอนสภาพคล่องแล้วเช่นกันนะคะก็ธนาคารแรกที่จะกล่าวถึงก็คือแคนาดาเนาะซึ่งแคนาดาก็ถือว่าเป็นประเทศแรกนะที่ได้ประกาศลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ลง1ใน4ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะคะพร้อมส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆนี้ด้วยนะคะและตามมาด้วยธนาคารอังกฤษนะคะที่ประกาศในการประชุมเดือนพฤษภาว่าจะลดปริมาณการเข้าซื้อสินทรัพย์ลงจาก 4.4 พันล้านปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น 3.4 พันล้านปอนด์นะคะซึ่งธนาคารแคนาดานะคะเขาจะปรับลดอะไรดอกเบี้ยอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวคุณหนุ่มจะมาเล่าสรุปให้ฟังนะคะเพราะวันนี้3 ทุ่มเนี่ยเขาจะมาแถลงการเนาะอันนี้ก็คือภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมนะคะแล้วก็ภาพรวมคาดการณ์ของเฟดด้วยนะคะก็ข่าวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะเพราะว่าถ้าเฟดเนี่ยมีการถอนสภาพคล่องมากกว่านี้มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็มีการลดวงเงิน QE เนี่ยส่งผลกระทบต่อสกุลเงินดอลลาร์แน่นอนนะคะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะอันนี้เล่าสั้นๆนะคะว่าตอนนี้ Bitcoin นะคะก็ร่วงหลุดระดับ1ล้านบาทแล้วนะคะตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเหตุผลที่หลุดลงมาเพราะอะไรส่วนหนึ่งอาจจะมา จากกระแสข่าวที่ FBI เนี่ยเขาไปกู้ ไปยึดคืนเรียกว่าอะไรเหมือนไปกู้คืน Bitcoin ที่บริษัท Colonial Pipeline นะคะถ้าใครจำได้คือบริษัทเนี่ยก็โดนแฮกเกอร์นะคะแฮกเกอร์ชื่อกลุ่ม DarkSide เนาะแฮกท่อส่งน้ำมันนะคะแล้วก็ต้องจ่ายค่าไถ่เป็น Bitcoin ตอนนี้ FBI เนี่ยเขาถอนคืนมาได้นะคะก็เลยทำให้ทุกคนอาจตกใจกลัวหรือเปล่านะคะภาพรวมของตลาดคริปโตนะคะวันนี้ Bitcoin ก็อยู่ที่ 32,000 เหรียญนะคะโดยประมาณแล้วก็เป็นสีแดงทั้งตลาดเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นข่าวจากนิวนะคะเดี๋ยวข่าวคาดการณ์ธนาคารแคนาดาแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวเชิญคุณหนุ่มต่อเลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณคุณมิวด้วยนะครับขออนุญาตแชร์แทรกนะครับ ก็ ข่าวที่หามานะครับเกี่ยวกับธนาคารกลาง แคนาดานะครับก็ได้ประกาศใช่ไหมครับได้ประกาศลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ลดลง1 ใน 4เนาะตอนนี้ก็เหลือแค่ 2,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็คิดว่านะครับน่าจะลดลงเหลือประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อสัปดาห์นะครับในต้นปีหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็นักเศรษฐศาสตร์ครับคาดว่า ตัวของคุณชีฟมาเคลมน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยนะครับอัตราดอกเบี้ยน่าจะคงไว้ที่ 0.25 เท่าเดิมครับ แล้วก็ยังคาดการไว้อีกนะครับว่าก่อนที่จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะครับคุณมาเคลมเนี่ยต้องการหรือว่า BOC เนี่ยต้องการที่จะ ปรับลดนะปรับลดการเข้าซื้อพันธบัตรนะครับจนไปเหลือศูนย์เลยนะครับพอเหลือศูนย์ปั๊บถึงจะพิจารณานะครับในการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ทาง BOC ก็คือ ก็จะเริ่มที่จะทำ tapering แล้วนะครับก็คือเข้าซื้อพันธบัตรลดลงนะลดลงลดลงแต่ยังเป็น QE อยู่นะครับแต่ยังเป็น QE อยู่นะแต่ว่ามีการซื้อลดลงนะครับ มีการซื้อลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เนี่ย เขามามองว่าเป็นสาเหตุนะครับเป็นเพราะว่ามีเรื่องของราคาบ้านที่พุ่งขึ้นสูงนะครับมากดดันนะครับ ให้ตัวของคุณมาเข้มเนี่ย ต้องใช้นโยบายการเงินแบบนี้ด้วยแล้วก็การ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจครับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ย ดีขึ้นมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวเลขของ GDP กับตัวเลขของอัตราการจ้างงานนะครับตรงนี้นะครับถ้าดูตรงนี้นะครับตัวเลขของ GDP กับตัวเลขของอัตราการจ้างงานเนี่ยออกมาน้อยกว่าที่คาดการไว้ครับนะฮะ GDP นะออกมาเพียง 5.6 นะร้อยละ 5.6 นะครับแล้วก็ อัตราการจ้างงานนะครับ <clears throat> ติดลบนะครับ 275,000 ตำแหน่งก็คือสูญเสียอัตราการจ้างงานไปนั่นเองนะจะสังเกตว่ากราฟตัวกราฟนะจะหักหัวลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มันส่งผลเสียแต่ว่าส่งผลเสียนิดเดียวครับในระยะยาวนะครับตัวดอลลาร์แคนาดานั้นน่าจะสามารถแข็งค่าขึ้นไปได้อีกนะครับอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆถึงต้นปีหน้าเลยนะครับต้นปี 2022 เลยนะครับจนกว่าเขาจะทำการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามาดูกราฟนะครับ ตัว UCAD นะครับก็มีอยู่2โซนนะใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเป็นแนวรับกับแนวต้านนะครับโดยที่นะแนวต้านอยู่ที่ 1.21 1.21 นะครับ28นะครับ นะหรือประมาณ24 พิปนะครับประมาณนี้นะพอมันขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นะครับก็ แนะนำว่าให้หาจังหวะ short นะน่าจะได้เปรียบกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคามันสามารถ break out ขึ้นไปได้นะเราจำเป็นที่จะต้องโดน stop loss แล้วก็กด buy ตามขึ้นไปนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันเป็นเทรนขาลง <coughs> เทรนขาลงมาเนี่ย มันจะ ตอนนี้คือเป็น sideway แบบเต็มตัวแล้วนะครับ เป็น sideway แบบเต็มตัวแล้ว แล้วก็เป็น sideway ออกข้างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> คิดว่าอิทธิพลของดอลลาร์นะครับ น่าจะมีมากกว่าในตัวของแคนาดานะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ แล้วก็ ถ้าหากว่า dollar index นะครับที่ทำการตัดแนวต้านขึ้นไปนะครับทำเป็น sideway up ได้นะครับ ตัวดอลลาร์แคนาดานะครับ ก็จะเป็น sideway up ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นนะ เพราะว่าตัวจุดสูงสุดกับตัวจุดต่ำสุดนะครับ ตอนนี้คือยังเท่ากันอยู่นะ ยังเป็น sideway ออกข้างอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องเทรดตามที่เราเห็นนะครับอย่าเพิ่งคาดการณ์ว่ามันน่าจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ต้องเทรดตามที่เห็นก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เห็นใกล้สุดนะครับ ก็คือจังหวะ short ที่รอให้ราคาของ UCAD เนี่ยขึ้นมาแตะ 1.2126 ก่อนนะ 2126 หรือ 2128 นะครับ แล้วเรากด short ลงมานะครับ TP ก็คืออาจจะอยู่ตรงกึ่งกลางนะ ตรงกึ่งกลางของตัวโซน หรือไม่ก็เป็นตัวแนวรับเลยก็ได้นะครับ นี่สำหรับ UCAD นะครับ ตัวอื่นนะก็เป็น Channel เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EU time frame 1 ชั่วโมงนะนี่ก็ใกล้กับ แนวต้านนะครับ หาจังหวะ short นะครับ ไปดูตัวอื่น นะครับ U ตัว AU ก็เหมือนกันนะครับ AU ก็หาจังหวะ short เหมือนกันนะ เพราะว่าราคานะ ตรงนี้ผมลากไว้เป็น sideway down นะครับ เป็น sideway down เป็น channel ลงมานะครับ เมื่อวานราคาขึ้นมาแตะแล้วก็ลงมานิดหน่อยครับ ไม่เยอะประมาณ 30 นะ ประมาณ 30 pip นะครับ ในวันนี้ก็หาจังหวะดัก short เหมือนเดิมนะครับ เพราะอะไรถึงต้องดัก short เพราะว่าเวลาเราดัก short ครับ พื้นที่ในการวิ่งลงไปถึง channel ข้างล่างมันไกลครับ แล้วก็ stop loss มันค่อนข้างสั้นนะครับ เพราะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าเป็น AU นะครับ ดัก short นะน่าจะดีกว่านะครับ แล้วก็ UCAD นะดัก short เหมือนกันนะครับ ดัก short เหมือนกัน ถ้าหากว่าราคามันสามารถพุ่งขึ้นมาได้นะครับ dollar index เนี่ยวันนี้เนี่ย คือเมื่อวานมันเป็นแท่งสีเขียวก็จริงนะ แต่ว่ามันส่งผลได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ก็มันสามารถร่วงลงมาได้นะครับ สามารถร่วงลงมาได้ เพราะว่า เหมือนว่า2วันก่อนนะ2วันก่อนวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยนะครับ แรงซื้อขายเนี่ยมันยังไม่ค่อยเยอะเท่ากับช่วงวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับ คิดว่านะ วันนี้นะครับ วันนี้นะวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะน่าจะมี action อะไรบางอย่างนะครับ ต้องลุ้นเอาครับว่ามันจะมี แรงผันผวนใหญ่ ๆ เข้ามาตอนไหนนะครับ ซึ่งผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเราต้องรอลุ้นนะครับต้องรอลุ้นเอา เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วนะสัปดาห์ที่แล้วก็มาถึงก็มีวันพฤหัสนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ 4 วันคือเงียบนะครับ เงียบเลยนะครับ มีใหม่ทีคือวันพฤหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มันเงียบมา 2 วันแล้ววันจันทร์วันอังคารนะเดี๋ยวเราดูวันพุธครับวันนี้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้ มีแรงซื้อขายมาเราก็จะได้เริ่มเทรดกันนะแต่ว่า bias นะครับ bias ก็เป็นไปตามที่บอกครับ AU หาจังหวะ short นะก็คือดอลลาร์น่าจะแข็งค่านะครับ แล้วก็ EU นะหาจังหวะ short เหมือนกันดอลลาร์ก็น่าจะแข็งค่าเหมือนกันนะครับ แปลว่าเราน่าจะคาดการณ์ว่าดอลลาร์น่าจะแข็งค่า แต่ว่าดูจากตรงนี้นะครับ มันบอกไม่ได้ว่าดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้นมานะ แต่ว่าพอเป็นตามเทคนิคของตัวที่แยกออกมาอย่าง AU กับ EU เนี่ยนะครับ เราหาจังหวะ short ก็แปลว่าดอลลาร์เนี่ยต้องแข็งค่าขึ้นมานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้น่าจะเป็นทองนะครับ ทองคิดว่าน่าจะขึ้นไปต่อได้โดยไม่มีปัญหาใด ๆ นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราสามารถเทรดได้นะถ้าเกิดใครจำได้นะ ผมบอกให้หาจังหวะ short นะครับหาจังหวะ short ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเราก็ได้มาอยู่ประมาณ 14 เหรียญนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทันนะน่าจะโดน stop loss ไปก่อนนะจากตรงนี้ นี่คือขึ้นมากิน stop loss เราก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยร่วงลงมาข้างล่างนะครับ time frame 1 ชั่วโมงก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น engulfing นะครับ ตรงนี้เป็น engulfing แล้วก็เราสามารถกด short ได้เราอาจจะปิดทำกำไรตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กำไรประมาณ 2 เหรียญนะครับ เมื่อวานถือว่า volatility ต่ำมาก ๆ นะครับ ความผันผวนค่อนข้างต่ำเดี๋ยวมาดูวันนี้อีกทีหนึ่งครับว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างหรือเปล่า แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากเจอความผันผวนแน่ ๆ นะครับ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้มันมีข่าวเนาะข่าวประกาศอัตราดอกเบี้ยของแคนาดาพอดีนะครับ ตอนช่วง3 ทุ่มก็รอเทรดความผันผวนณเวลานั้นได้นะครับ เพราะนั้นวันนี้นะตัวที่น่าเทรดที่สุดเลยก็จะเป็น UCAD นะครับ เราสามารถหาจังหวะซื้อขายได้ ยิ่งมันอยู่ใกล้แนวรับแนวต้านยิ่งตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาแล้วเลียๆอยู่แถวๆนี้นะครับ แบบไม่เบรกสักทีนะครับ ตอน3ทุ่มวันนี้นะครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ breakout ขึ้นไปข้างบนได้นะครับ อันนี้คาดการณ์ไว้ก่อนนะนี่เดาเดาเฉยๆนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าช่วงเวลาปกตินะช่วงเวลาตอนช่วงบ่ายช่วงทุ่มหนึ่ง2ทุ่มเนี่ยถ้าเกิดว่าราคามันยังไม่ไปไหนอยู่แถวๆนี้นะครับ คิดว่านะพอ3ทุ่มนะครับ ราคาน่าจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ เพราะนั้น UCAD นะครับ UCAD ถ้าช่วงเวลาปกตินะดัก short ที่แนวต้านนะครับ ถ้าเกิดเป็นช่วงเวลาข่าวนะครับ ให้ดักรอ break out buy นะครับ break out buy ไม่จำเป็นต้องรอให้แท่งเทียนปิดตัวนะครับ คือขึ้นมาจ่อตรงนี้ปั๊บเป็นแท่ง strong move เราเปิดเป็น time frame เล็กๆ อย่าง time frame 5 นาทีนะครับ อย่าง time frame 5 นาที ถ้าเกิดขึ้นมาแตะตรงนี้ได้เป็น strong move ให้เห็นชัดเจนนะครับ เราสามารถกด buy ตามไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เทรดข่าวนะครับจำเป็นที่ต้องเข้าเร็วออกเร็วนะครับขึ้นไปบวกไปสักประมาณ10 pip 20 pip ก็อาจจะพิจารณาปิดออเดอร์หนีก่อนนะครับทำกำไรเก็บเข้ากระเป๋านะครับก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับแล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX นะครับประจำวันนี้นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ